ก็ยังคงร่วมด้วยช่วยกันในสถานการณ์โควิด -19 ระบาดแบบนี้นะครับทางโลตัสจับมือกระทรวงพาณิชย์ลดค่าครองชีพช่วยประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 ผ่านแคมเปญรวมพลังลดใหญ่ฝ่าไทยฝ่าพาไทยฝ่าวิกฤตนะครับ
สถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชนในประเทศอย่างต่อเนื่อง หลายครัวเรือนต้องใช้จ่ายอย่างรัดกุมมากขึ้น ล่าสุดโลตัสร่วมมือกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดแคมเปญรวมพลังลดใหญ่ พาไทยฝ่าวิกฤต โดยมีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน พร้อมด้วยนางสาวสลินลาศรีหพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านบุคคลและความยั่งยืนโลตัสร่วมกันเปิดงานที่โลตัสสาขาเลียบด่วนรามอินทราเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร นางสาวสลินลากล่าวว่าแคมเปญรวมพลังลดใหญ่พาไทยฝ่าวิกฤตได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร 40 บริษัทชั้นนำลดราคาสินค้าสูงสุด50%จากทุกหมวดหมู่สินค้าทั้งอาหารสดอาหารแห้งเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 400 รายการทั้งออนไลน์และที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศเพื่อลดค่าครองชีพและช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 และผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอีกด้วย
ต้องขอขอบคุณพันธมิตรผู้ผลิตนะคะซึ่งเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ขนาดใหญ่จนถึงขนาด SME นะคะที่มาร่วมรายการมากกว่า 40 รายนะคะนอกจากสินค้าที่ยังมีจำหน่ายอุปโภคบริโภคแล้วเนี่ยยังมีร้านค้าต่างๆในศูนย์การค้าของโลตัสด้วยที่เข้าร่วมรายการลดราคาให้กับประชาชนนะคะเพราะเราทราบดีว่าช่วงนี้นอกจากโควิดแล้วก็ยังมีเรื่องของน้ำท่วมด้วยทุกคนก็ลำบากในเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเราก็เลยนำสินค้าแล้วก็บริการจำนวนมากเนี่ยมาลดราคาให้กับประชาชนทั่วประเทศนะคะโลตัสทุกสาขานะคะไม่ใช่สาขาใหญ่อย่างเดียวสาขาเล็กของเราพันกว่าแห่งด้วยทั่วประเทศไทยก็มีลดราคาเช่นกันค่ะ
ทั้งนี้โลตัสยังให้สิทธิพิเศษแต้มบัตรสมาชิกโลตัส 2 เท่าสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการและโปรโมชั่นจากร้านอาหารในพื้นที่ศูนย์การค้าสำหรับแคมเปญดังกล่าวมีไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นอกจากนี้โลตัสและพันธมิตรคู่ค้าจะมอบเงินให้กับมูลนิธิที่สนับสนุนบุคลากรด่านหน้าและผู้ป่วยโควิด -19 เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนไทยในทุกภาคส่วนร่วมกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พักกันสักครู่นะคะ